มาแล้วมาแล้วเป็น cinematic ครับ เป็น cinematic ของ Bandle City ภารกิจของเอวา
Especially us Bandle Scouts, who pledge to faithfully uphold the Scout Code and serve Yordle kind,
อ่ะฮะ
no matter how impossible the mission.
Bandle Scout หน้าใหม่อย่างนั้นเหรอ ส่งจดหมายให้เวก้า มีซิก แชมเปี้ยนที่โผล่มาใน cinematic นี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าเกมทุก
We're all taught to tie knots and build traps.
ตัวนะ
But most important things?
เมื่อกี้มีซิก มีเวก้า
I had to leave home to learn those.
เคทลีน เคทลีน เคทลีนมา เคทลีนมาแล้ว bro ส่งจดหมายให้เคทลีนด้วยอ่ะ
The outside world is dangerous.
โลกภายนอกนั้น อันตราย
Strange, even.
มีไซออน ไซออนเซราดโผล่มาเมื่อกี้ ในหนังสือมีไซออนกับเซราด
But strangers can surprise you. Give them a chance, and they might even lead you somewhere incredible.
To be continue อ่ะ แล้ววันนี้จะโผล่การ์ดจะโผล่มาไหมที่เราเห็นมีซิก มีซิก มีเวก้า มีเคทลีน แล้วก็มีในหนังสือที่ไอยอร์เดนตัวเล็กเมื่อกี้เปิด มีไซออน มีไซออนกับเซราดตอนนี้ 5 ตัว 5 ตัวอาจจะเป็น 5 ตัวที่เข้ามาในเวอร์ชันนี้นะ เซนนาในสมุด เซนนาเรารู้ว่าจะมาอยู่แล้วอะเท่ากับตอนนี้มี 6อะแล้วอันนี้มันชี้ไปที่ไหนวะ ที่นี่คือที่ไหน bro น่าจะเป็นที่ถัดไปที่ยอร์เดนตัวนี้จะต้องไปส่งจดหมายปะไอโอเนีย มันคือไอโอเนีย นี่นี่นี่มันคือตรงนี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่มันคือไอโอเนีย ก็หมายความว่าน่าจะเป็นเคนเนนแหละ ยอร์เดนทุกตัวก็คงมาอยู่แล้วเนาะสรุปยังไม่ spoil เหรอ แล้วมันบอกว่าจะ spoil วันนี้คืออะไรวะ
It's not just our home.
มาแล้วในบาลิติกอะ Beyond the Bandlewood เฮ้ย มามามาจริง มาจริง มาจริง มาแล้วครับผมทุกคนการ์ดใหม่ Beyond the Bandlewood มาแล้วครับ เปิดเผยแชมเปี้ยนมาถึง 3 ตัว 4 ตัวด้วยกัน 1 2 3 4 4 ตัวด้วยกันครับ ยอร์เดนที่มาพร้อมกับ Bandlewood มาแล้วว่าโมบลิติกเชี่ยเชี่ยเราเปิดแชมเปี้ยนทีเดียว 4 ตัวอย่างนี้ โอ้โห ผมไม่ save ไว้ตอนท้ายเลย ไม่ save ไว้เลยโมบลิติกเปิดเผยมาตรงนี้ 4 ตัวครับผมทีโม่1 mana 1 1 elusive ตีแล้วจะปล่อยเห็ดเข้าไป 5 อันใน deck ฝั่งตรงข้าม เอ้าเชี่ยเห็ดเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เดือดเกินครับ แล้วจะ level up ก็ต่อเมื่อสับเห็ดเข้าไป 15 ใบ พอละพอละพอละนี่นี่นี่มีคนส่งการ์ดมา มีคนส่ง landmark มาครับ landmark
ต้องทำท่าเวลอัพทีโม่ด้วย
ลองทำครับทีโมอันนี้นี่นี่อันนี้ใหม่ใหม่ของจริง อันนี้ใหม่ใหม่ของจริง 5 mana landmark ครับผมมา landmark ที่เราเห็นใน cinematic ของ Yordle ไม่ใช่ cinematic คลิปของเมื่อวาน Yordle 5 mana landmark Bandle City The Bandle Tree Round start create a follower from a new region in hand win the game if you have summon units from 10 regions ก็คือถ้าเรา summon unit จาก 10 region เราจะชนะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็คือเรารู้ละ เรารู้แล้วว่าทำไมในคลิปที่มันประกาศ Yordle อะถึงมีการ์ดหลาย region อยู่ในบอร์ดอยู่ในมือ มันออกมาจากใบนี้นี่เอง มันจะ create follower จาก region ต่างๆ ขึ้นมาในมือ แล้วมันก็จะ win เกมให้เราเลย ถ้าเราสามารถลง follower จาก 10 region ได้ ลง follower ลง champion จาก 10 region ได้ ก็ 10 turn อะก็สร้าง turn ละใบอะอันนี้คือเรายังไม่รู้ว่ามันสร้างซ้ำได้หรือเปล่า สมมุติ turn ที่แล้วสร้างไอโอเนียไปแล้ว turn ถัดไปจะสร้างไอโอเนียอยู่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้ ถ้าสร้างซ้ำอะมีม100%แต่ว่าถ้าไม่สร้างซ้ำนะ ถ้าไม่สร้างซ้ำจะเดือดอยู่ มันพอมีภาพอยู่ มันเป็นการ์ด value คล้ายๆกับHowling Abyss ถ้าจะให้พูดเลยคือมันคล้ายกับ Howling Abyss ที่เล่นได้ไวกว่า แต่ว่าจะเสก follower เอาไปเล่นคล้ายๆ Howling Abyss ได้ แล้วเป็น win con ด้วย นอกจากเป็น value engine แล้วเป็น win con ให้เราได้ด้วยครับ ก็คือถ้าเราลงลงลงไปครบเมื่อไหร่10 region แล้วคือเราชนะได้เลย ก็คิดว่ามีภาพนะ มันเล่นเล่นได้ไวกว่า Howling Abyss แล้วเป็นตัวปิดเกมเองได้เลย ก็อาจจะเป็นแบบ Yordle Control อะไรอย่างงี้ป่ะ เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ตอน meta แรก ๆ ที่เป็นแบบHowling Abyss Control อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็น Bandle Control Bandle Control ที่สามารถ OTK ได้ด้วย ก็ต้องรอดูว่าจะเล่นได้จริงหรือเปล่า ต้องรอดูการ support ผมชอบการ์ด Alternate Win Con อะชอบ Win Con อื่นๆ ที่มันไม่ใช่แค่การตีหน้า ก็มาก็ดี มาก็ดีนะ โอเค นี่ไงทีโมทีโมก็คือเปลี่ยน art ใหม่แล้วก็บอกว่าเป็นการ์ดใหม่ โอเค เราได้เห็นแล้วครับ Dual-Region แล้วก็เป็นไอ้นี่นะ เป็น art ใหม่ด้วย คือจริงๆ มันควรจะเอารูปพวกนี้มาใส่ใน Mobalytics ป่ะวะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เอฟเฟกอะไรต่างๆ เหมือนเดิมหมด แล้วก็ที่ใหม่จริงๆ ก็มีแค่นี้แหละ มีแค่ Bandle Tree อาจจะจัด deck 10 region ไม่ได้ครับ ผมว่ายังไงมันก็สูงสุดแค่3 region อ่ะ มันก็คือสมมติเราเล่นทีโมก็เป็น Piltover กับ Bandle แล้วเราก็ต้องหาอีกคู่หนึ่งมาคู่กับ Piltover กับ Bandle อ่ะ แค่นั้นอ่ะ มันไม่น่าจะเพิ่ม region มากไปกว่านี้ได้แล้ว ไม่งั้นเกมมันโกลาหลเกินนะ มันก็น่าจะสูงสุด3 region นี่แหละ ก็คือคิดง่ายๆว่า Bandle มันอารมณ์คล้ายๆแบบการ์ดส่วนกลางอ่ะ การ์ดส่วนกลางที่จะเอาไปเสริมใน deck ไหนก็ได้ในคู่ไหนก็ได้อะ Yordle ไปได้ทุก deck เหมือนการ์ด basic นะฮะโซนใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ว่าก็ต้องเป็น deck ที่อยากเล่นกับ Yordle ไง นี่นี่นี่การรวมตัวของเผ่า Yordle ว่ะ มีทริสตาน่าตรงนี้ แล้วมีใครอีกตรงนี้คือพระราชา Yordle อ่ะ King Yordle อ่ะ ที่เหลือเป็นแค่ตัวประกอบอ่ะ มีทริสตาน่าตัวเดียว Rumble ไหนไหนตัวไหนคือ Rumble Rumble หัวฟ้าข้างทริสตัวเนี้ยเหรอเนี่ยเหรอโอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกมันเปิดตัว ถ้าจะเอาตามนี้ก็วันแรกเปิดตัว Cinematic วันที่ 2 เป็นการ์ด follower การ์ดเวททั่วไป แล้ววันที่ 3 ถึงจะเป็นแชมเปี้ยน เพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นแชมเปี้ยนก็น่าจะเป็นวันมะรืนนะ วันมะรืนแชมเปี้ยนตัวแรกน่าจะออกมา ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงที่ดีที่สุดของการเป็นสตรีมเมอร์ LOR แล้ว คือช่วงรอ spoil การ์ดนี่เอง ช่วงที่ทำให้จิตใจ เบิกบาน
TheOzzy พิมพ์ใหญ่ใจสมหวังแล้วหลังโบจากโดนแกงมา 3-4 วัน
ใช่แล้วในที่สุดวันนี้เราก็สมหวังถึงแม้ว่าจะได้เห็นแค่ใบเดียวก็เถอะ โอเคครับทุกคนซีซั่นของการสปอยการ์ดก็ใกล้เข้ามาแล้วนะสำหรับใครที่อยากมา hype อยากมารอดูการ์ดพร้อมกันกับผมก็สามารถเจอกับผมได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook นะ ผมจะมาไลฟ์รอดูการ์ดทุกวันเวลา 5 ทุ่มนะ เจอกันได้ที่นั่น ถ้าใครไม่อยากดูการ์ดเหงาๆคนเดียวนะครับ แล้วก็ดูการ์ดดึกๆ อย่างนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนให้ความยอมรับนะครับด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Ember ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้นลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเอง รวมไปถึงวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบา แต่มีความทนทานสูงตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมากเพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียว ส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด 100 บาทได้เลย และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับ bro